นี่มาดูเลนส์อันนี้ครับ ที่ผมถืออยู่นี่คือเลนส์โปรเกรสซีฟนะครับ อันนี้คือย้อมสีชา ระดับหกนี่แบบเต็มเลนส์นะครับนี่ คือคุยเรื่องย้อมสีก่อนเลนส์ย้อมสีก่อน เราเลนส์ย้อมสีเนี่ยสามารถทำได้ทุกทุกเลนส์เลย ไม่ว่าจะเป็นเลนส์สายตาสั้น เลนส์สายตายาว เลนส์สายตาสองชั้นแบบมีรอย หรือเลนส์โปรเกรสซีฟแบบนี้ครับ จะย้อมแบบเต็มเลนส์แบบนี้ก็ได้ครับ มีสีเทา สีชา สีม่วง สีฟ้า สีเหลือง แล้วก็สีชมพูครับ เราจะย้อมแบบเต็มเลนส์อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้คือเรียกว่าเต็มเลนส์ หรือว่าจะย้อมแบบไล่สีก็ได้ ไล่สีคือข้างบนเข้ม ข้างล่างอ่อน จะเลือกย้อมระดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบคือเข้มสุดสั่งได้เลย อันนี้คือความเข้มสีชาความเข้มระดับหกนะครับ ดูนะครับเนี่ย เนี่ยประมาณระดับหกก็ประมาณนี้ ก็สวยครับ เดี๋ยวผมประกอบเข้ากับกรอบแว่นนี้ครับ เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วให้ดู เดี๋ยวผมให้ดูว่าสวยแค่ไหน เราอยากได้แบบไหนเราออกแบบได้เลย เราสามารถออกแบบแว่นของเราได้เลย ไม่ว่าเราสายตาเราจะเป็นแบบไหน เราสามารถออกแบบสีเลนส์ได้เลย ถ้าเราอยากจะได้แบบ สีเลนส์ที่เป็นสีย้อมแบบนี้นะครับ สีย้อมนี่คือสีย้อมตายนะ สีนี้คือสีนี้ตลอด ไม่มีปรับแสง ไม่มีอะไร สีนี้ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืนครับ อ่า เสร็จแล้วครับ นี่ดูดูนี่นี่ประกอบเสร็จแล้วครับ นี่ สมสีนี่ อันนี้คือย้อมสีชาแบบเต็มเลนส์ ระดับห้าหกนี่ประมาณนี้ห้าหกกำลังสวย เลนส์อันนี้คือเลนส์โปรเกรสซีฟนะ เลนส์โปรเกรสซีฟคือเลนส์ที่สามารถมองไกลได้และมองใกล้ในคนอายุ สี่สิบ ขึ้นไปนะ นี่ดู อยากได้แบบไหนก็สั่งได้หมดเลยรับรองว่าสวยงามอย่างนี้ อยากได้แบบไหน อยากได้เข้มกว่านี้ อยากได้สีดำสีอื่น สีเหลืองสีชมพูสีอะไรเงี้ย คุณสามารถออกแบบเองได้เลย อยากได้แบบไหนก็สั่งได้ครับ แว่นเทพนครปฐมยินดีให้บริการครับ